วันที่16ธันวาคม2567เป็นวันที่25ที่ข้าพเจ้านายกมังสักเกอร์นองคุณขอถวายเสียงสวดสาธยาเพื่อสวดพระปริรุมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสเสด็ระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญบทที่หนึ่ง สมันตาจักรวาลเลสุอัตระคัตชันตุเทวตาสาัทธรงมุนิราชสาัสุนันตตสายขโมกกระทังสเกการเมจรูเปคิริสิคาระตะเทเจจันตาลิเขวิมาเนที่เประเทจะคาเมจรู้ว่า,า,าน่าฆหานเขหาวัตุนิเขเตโมุมาจะจยันตูเทวาชาลลัลลาวิสเมยักขคันทพนาคาติดฐานตาสันติเกย,ยังมุนิวะราวาจนังสาวทาโวเมสุนันตตธรรมาสาวนากาโลอยยมพะทันตาธรรมาสาวนาการโลอยัมพะทันตาธรรมาสาวนาการโลอยัมพะทันตาบทที่สอง อนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามผู้จางสารนันฆาฉามิธรรมังสารนันฆาฉามิสังฆังสารนันฆาฉามิทุติยัมปีผู้จังสารนันฆาฉามิทุติยัมปีธรรมังสารนันฆาฉามิทุติยัมปีสังฆังสารนันฆาฉามิตติยัมปีผู้จังสารนันฆาฉามิตติยัมปีสังฆังสารนันฆาฉามิตติยัมปีธรรมังสารนันฆาฉามิตติยัมปี สั S S ่งคังสารนังข้าฉานีบทที่4ี่นาถิเมสารนังอัญญงพุทว่เมสารนังวัดังเอเตนะสัจจะวชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาถิเมสารนังอัญญ์ทำมโมเมสารนังวัดังเอเตนะสัจจะวชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาถิเมสารนังอัญญงสังโฆเมสารนังวัดังเอเตนะสัจจะวชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา